คลิปนี้นะครับในกระแสสังคมเนี่ยผมอยากพูดถึงอาจารย์เบียร์นะครับในที่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เป็น FC อาจารย์เบียร์แล้วก็ชื่นชมนะครับแล้วก็ยังศรัทธาอยู่นะครับผมรู้ว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเจตนาดีดีเลยแหละครับแต่อาจารย์เขายังไม่ได้เป็นนักบวชหรือผู้ถือศีลอะไรเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขายังทำได้อยู่นะครับแต่หลายคนเนี่ยที่เขามาพูดเนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคนที่มาว่าอาจารย์เบียร์เกินไปแล้วก็ไม่ค่อยตรงประเด็นเท่าไหร่แต่ในมุมของผมเนี่ย ผมว่าอาจารย์เบียร์ไม่ผิดอาจารย์เบียร์ก็มั่นใจแต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าห่วงก็คือว่าเวลาคนเตือนเพราะผมว่าอาจารย์เบียร์หลายๆอย่างท่านก็คงคิดมาอย่างดีแล้วล่ะแต่ถ้าในทางจริงนะครับการดำเนินวิถีของผู้ถือศีลเนี่ยเขาต้องละทุกอย่างแต่อาจารย์เบียร์ก็ยังแสวงหาผลประโยชน์ในทางโลกอยู่แต่เขาก็มีเหตุผลของเขาแค่นั้นเองครับผมรู้สึกว่าอาจารย์เบียร์เขาอยู่ในจุดที่เขาหาได้เยอะอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยมีความมันไม่เหมือนชาวบ้านมันก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็จะย้อนแย้งกันนิดๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าอาจารย์เบียร์เขามีเวลาของเขาแล้วเขาก็ยังจำเป็นที่ต้องทำอยู่ยังไม่ได้บวชแต่ภาพมันก็อาจจะเป็นอาจารย์ผู้ที่รักษาศีลที่ใฝ่ในทางธรรมในการละทุกอย่างมันก็ยังต้องหารายได้หาอะไรอยู่มันก็เลยจะขัดนิดนึงนะครับแต่ก็ยังศรัทธาเหมือนเดิมนะครับ